นี่นะครับ เอาน้ำมาส่ง ตลาดนัดนะครับ นู่นครับกางเต็นท์อยู่นะครับ ที่โรงเรียน วัดมหาธาตุครับ นี่ น้ำหมดถังเลยครับ ไม่มีเลย หมดเกลี้ยงเลยครับ หมดเกลี้ยงเลยครับ พอดีเขาโทรไปให้เอาน้ำมาให้ครับ ร้านค้านะครับ ร้อนมากเลยครับวันนี้ นี่ครับถังถังที่เขาใช้นะครับสองพันลิตรนะครับ ผมเอามา พันลิตรครับตะกี้ ใส่ให้ ร้านค้าไป ทีละร้านครับน่าจะไม่ถึงห้าร้อยลิตรนะครับ เพราะเขามีถังเล็กครับถังใหญ่มันไม่ได้ครับ เดี๋ยวรถเต็ม ก็เยอะอยู่ครับ ตลาดใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวไปเปิดดูก๊อกนี่ก่อนนะครับออกหรือเปล่า <laughs> อุ้ย น้ำโคตรแรงเลยครับ <laughs> น้ำทิพย์ น้ำทิพย์โคตรแรงเลย น้ำทิพย์ครับตะกี้ โคตรแรงเลยครับไม่ออกสักหยดโอ้ย เอาไฟก็มีแต่ผมคีบแบตแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวกลัวกลัว ไอ้เปลืองไฟโรงเรียนนะ โรงเรียนวัดมหาธาตุครับ ตลาดนัดพรุ่งนี้วันอังคารครับ เออ แล้ววันนี้หยุดทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เป็นวันอะไร ผมนึกว่าวันอาทิตย์ ครับใกล้หมดแล้วครับ น่าจะได้อยู่ หกหกร้อยลิตร เอาแค่นี้ก่อนครับ มันก็เป็นสแนล